จุดป <S ọ> <dá> <conclusions> ีได้ด้วยสามสี่ปีเนาะสามสี่ปีคุณแม่พี่น้องเนาะทั้งนี้แล้วก็ได้ต่ำต่ำต่ำเนาะคือในเรื่องปูนนี่เขามีแต่แห้งรูปไส้แล้วก็จะเป็นในเรื่องการใช่พืนเนาะนี่นี่ เอาเมลยก้องเปนัไนะเพื่นสทังอายแล้วก่อนท่านว่าในาที่งานมาขามาเนี่ในคุมคือว่านี่เที่หาไม่หาตกตขึ้นไปทางซึ่งอีกบ่อน่ตกไปทางซึ่งกลมไม่กลมสิ เป็นได้อายสบู่ใส่หอมดีว่ามีทั้งเอฟซีพันวาอ้เสรบลอในเด้อบันตัดผมบันแล้วก็อาบน้ำชุสบ่สบู่ให้ทั้งน้านนเพื่นเนาะแต่งัตใหะอาสาอ่านบันลูกสากันปาได้ยาะอาบน้ำให้น้องก็เด้มันสีาแลยวะแม่นเนาะ ดูกบยักพังคนได้ดูดูอ้าช่วงกันนี่กำลังลื้อกักทักทไยสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์สสุขสุขคนพี่น้องหรือว่าสีอยู่ในแลกกระต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีตอนหบทานก็ะสุนส่ง บ่าวซาดีซาเนลอ,อีกเล่พี่น,ออน้อง้องพกลกันคือเกา่าเนาะอยู่ที่หนะ้าบ้านเนินสานของไอ้ส่วนเนาะคนเดินกอบคนมุขปูนทางผพี่น้องเอฟซีเปิ้ลทุกท่านเนาะที่กลับมาลบชมคลิปทางสองทางบ่าวซาดีในมือนี้เนาะ,ะที่ซัพพอร์ตเนาะหรือว่าสนับสนุนทา้งสองทางบ่าวซาดีตลอดมาเนาะขอให้อยู่ดีมีเฮงเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรราถนาสิ่งใดก็ขอให้ดังปรราถนาเด้อเนาะทุกทท่านเนาะที่คอยเปิดโฆษณาให้แล้วก็ซัพพอร์ตเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า สนับสนุนนี่แหละพี่น้อง,งน้ยเนาะแล้วก็รโพสต์ถามโฆษณาแล้วก็เบิ่์เงิจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะเปิดเป็นกาลักแห่งใจให้ทางบรสษัทีเนาะอยากแตกมืน่นอ่าแตกมื่นวิวคืออซอ,ซองซองทางอื่นอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าทางเขาจะโมโหอดมื่นจากเทธอเป็นน้องเนาะงกัมีแต่หลักพันหลักร้อยเนาะซ้ำน,นีเ่เขาก็ดีใจแล้วพี่น้องเนาะอยากแตกมืน่นแตกแสียงคือเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะก,ก็กับมีแต่ว่าตั้งอุ้ตั้งใจก้าวกระชั้นเนาะพัฒนาตัวเองให้ดีก้าวกระชั้นพี่น้องเนาะ อาสาพีน uh, ้องเนาะก็ช uh. uh, ัวไลกับทนีนเนาะไปหาทางอ้ายแล้วก่อนพ่นอ้เนาะอ่ะสวัสดีน้องเ้ยเนาะอ่าตัอ่ะสวัสดีน้องเนาะกินนี่กบทางอ้ายเราแนนําแอนพี่น้องแอมพาเนาะเออมื้อนี้น้องเลยอื กระจาดเนาะตกปุ it, oh oh ๊บโอ้แมนเด้นะสามยวนอจอกุยอจอกกินขนมอจอกินนมอด้อมาเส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 เอจอสิราไมืเสอจอบ่อจออจอปมาบออ๋ออจอปมาเดีสนัก กินข้างนอกบ่กินข้างนอกกินข้างในบ่ได้กับร่งคาบไปยังเด้ออีกอันนึ่งนะามว่าจิตเราตั้งไว้น้าวันกินไงกระป๋อยพี่พจนกินแล้วไรอ่ะเนาะเก็บไว้ก็เก็บส่งกับพี่ช่เนาะพี่น้องใช้สูงใช้เครื่องแน่ยฮะมาอีกแล้วฮะเนาะฮะโอ้ยน้าขึ้นหอยไม่ก้นพี่น้องเลย Oh. Ừ. kiểu phòng vật chết hai đó nè nó tăng mấy con phi đồng người hỏi người sấy thì nó hả, ừ. à. ui mà giờ phải kín đây, hỏi bay con giờ chưa bao kín kiếm lóc, à, cao lắm ông cao nè cao oh, สองทำโตแสดงว่าสองสามเป็นห้าโอ้พี่นอะไรเนาะนี่ถือว่าเลี้ยงนี่ก็บอข้นเราด้วเนาะโตกันไล้กินนี่นะเคื่อนขั้วกันเรแล้กๆ็นองอเนาะมาเจาะบนมาบุตรส่งบุตรท่ จะก็เล่นปิเนาะเจ้าเนาะทางน้องเราเทปปินว่งเนาะเ่นคือทางเบาแล้วกินนี่จิ๊บๆเนบอก่้เาอนาันเืงจของพี่้องไปง้ว่ไปดรจังหวัดตกปูได้ยักบ่เนาะี๋ยวตกปูขางสี่ด้ไปยัก sẻ phèn nó, nó cả xí đay, khoái ai đó xe sườn sẻ phè, thằng con nó phi đồng nó, ha, bay phi đồng đi, มิเตปูน้อยนั่นได้เนาะมีแต่ผู้ใหญ่เห็นได้จะว่าช่วยเปลี่ยนปัว้แน่นี่เนาะเท่ากิมนี่แล้วเท่ากิมบ่กิมกิมกิมเท่ากิมเท่ากิมนางมีนานางหน้านางฮอนแล้วก็นางนางพิมบ่นางพิมนางพิมเนาะพินดิดบ่พินดานางฮอนดานางฮอนดา ออกแล้วยแล้วาคอนถือได้ห่ะ้จ็กปีแ้อบอกนี่บ้าโดยหลายสี่ปีสามปีสามปีเนาะอือสามสี่ปีคุเล่ยพี่น้องเนาะงเราก็ได้เ่เล่ล้วานเนาะ ต่ต่ำต่ำอยู่เนาะคือในเรื่องปุ๋เนี utet, ่เขามีแต่แหทัรายแล้วก็จะเป็นในเรื่องการใช้พืชเนาะแนนงนคออะคือการผสุ๋เนาะเลยเปนบางส่วในเรื่องการมองตงออไรนะเพื่อนใส่ทางอ้ายแล้วกอนท่าว่าใน อตทีมงานบนเขามา,มานี่ในคุขึ้นว่นนี้กิที่หาไม่หาตกตขึ้นไปครึ่งนี่บ่นี่ยเราเ็่งน่ไม่กบหอ,อไม่กลบสิโอมาอมอดัมากที่หาเอาไม่กลไมตอนนีทางเท,ล,งทล่เลาเี่ย่<อ>เราไม่บนเนาะที่หาได้มาขอเฮ็ดแล้วทูกบอกข้างนอกเนาะเมื่อแล้วบัน

ปาะเปาะไปว่ายไงพ่อไปอ๋อเปาะไปว่าไปทำมามาด้วยจ้ะมากมามากับมเจ้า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 เปาะไปเจ้ามาโอ้เอาพี่น้องเนาะเฮียนฮู้ไปพี่น้องเลยหัเขียนจำได้ครับเนี่แต่ว่าจำได้แต่เอาบังจำได้แต่เอาบังเก่งนนะเก่งนะไหมก็จะโดยเนาะ

เฮือนซาดันเป็นแล้วบางทีม่มีพจนอันศิกับมากก็มีพี่ท่นแต่ว่าบ่มากอะมอนมันสีบปไนได้เนาะต่ว่าก็ดีขึ้นกันได้คำกรรมมาสีมาบึงลู่บงเต้าช่ยเนาะบึงู่บงเต้าชยอืมก็ดีกันยังบได้สเสพะ็งพ่อแม่พี่น้องอฟซเหมืนกับว่าให้ไอสวนเราไปเสริมรอมาหน่บางทีปุเซก้สาวเติมเลยก็มี่นเสริมรอเลยเพ่อสวนเสริมไอสวนไดนเนาะ เว,ดดวนเสิไปเชิมด้านนี่เชิมโล่ในเลว่าสิไปเชิมน้านนี่วะ <c oughs> ต,ตัดผมเลยเนาะแมนยองไอ้พเมืเ่อว่าฮเมืเ่อว่า <c oughs> พี่ดองเลยเนาะโว้ยกระประมาณนี้ได้พี่ดองเนาะเนาะพี่ดองเลยเนาะเขากระให้กระแห่งใจทั้งไอ้ส่วนพี่ดองเนาะมือเล็กมือน้อยเนาะตามไทยกันทั้งทีมงานเขากระเข้ามาจุ่มมือได้พี่ดองเนาะจะได้เข้ามาเสื้อสวยแน่บางเท้กระเข้ามาแต่เศร้าแน่พี่ดองเนาะกะเป็นบางโอกาสบางเวลาเนาะไปทางนั้นทางนี้แน่พี่ดองเลยเนาะฮ่าเต้ นี่่มาเื่อนเองสินี่เลยเนาะิโวางเว้งคือ่ครืงเคงปดนเนาะี้อทำเนี่โอเคโอเค่เอเ็ดข้าวเนาะโอ้มองไปเครื่องไของเราอันนี้ว่าไข่เค็มเจ้าเห็ดนวจิตไข่เค็มเจ้าเห็ดบ่อนาแล้วมันไข่เค็ม เป็นได้อายสบู่ไส่หอมดีใช่ไว้อ่ามีทั้งเอฟซีคนวายอ้ายเสือบลอในเด้อบัดสันตัดผมบัดสันแล้วก็อาบน้ำชุ่สบกสบู่ให้ทั้งน้องๆเพคนเนาะแต่งตัวให้สะอาดบัดสันอาบน้ำลูกเต่ากัดเปลาได้ย่าปลาอาบน้ำให้น้องกันเด้ออืมอมันสีดำแล้วใบแม่เห็นเนาะลูกก็บอยากพังคนได

ไม่เดินครัวซอยเนาะโอ้ดีแล้วเนาะแต่ว่าได้แอมผ่ากระจาดเนาะจะคื้สิอาวาเอาพาย่างอันนั้าเอาแอมไม่ใชเาแอมขังหนึ่งเพราะว่าหลมมันพัดผากระจงโล่งอยู่นะมันสีมันีห้อนบ่ทั้งไงบ่ห้อนบ่เมื่อเช้แอมมันวัดเวลาเลยอย่ว่าหนึ่งเข่าย้อนลมพัดมาะนะเพราะได้ยินบางลมบางอย่างเนี่เรากับบ่แอมวัด ถาเกมกันเหม็นว่าลมอย่างว่าพัดเปิดเร่งคาน้ำเนาะคนี้มันลมกับฝนตกกุลินกัลมบพัดกับบหมอดนะลมจะแห้งู่ได้ขึ้นเนาะเป็นหน่าัรอฝันดีครับค่บ่อลมมีความันใครกักับใครหลอกน้ารก็มีความระเบงบดเนาะเรื่องกานอกๆคนกัอยู่ตำอะไรปดเนาะ อ่าเมื่อี้มีคอมบรับใน้ะยันลูกตัวคึกตัวเฮือนเนาะช่วงนี้กำลังดื้อได้ยังนี่พี่น้องไหยเนาะกำลังกำลังซนพี่น้อทางไหนเนาะทางน้องนี่ก็ได้เอาหน้ามาหามบ้านนี่พาน้องมาหามหน้ามั้งบ่เอาหน้าใส่เสียงงามบ้านนี่เนาะแต่ไงทางคนคือทางเอฟซีเพิ่นเบิ่งอ่างเดินคือทางไหยเนาะ

ยกันพี่น้องเลยโอ้ยคอยกี่นักจอกนี่แต่ก็หวเยอะานโอ้ฮน่นอนแน่นอนพี่น้องเลยเนาะเอาให้ทไอเราพาน้องคนไปอาบน้ำอับน้เจะก่อนพี่องเลยนอนเดี๋ยวเ้าสิ ไปเบิ่งนอสถานที่ทั้งนออาบน้ำอาบนไหผาเพลได้บ่อยตนตัวนองพู่นะเออเฮากระอาบน้ำกัดนั่นแหละโดยโดยโดยน้ำเือดจะบ่อยปงแาป่าด้ิไปเบิ่งน้ำสถานที่ทั้งอาบน้ำอาบเนาะไปเบิ่งเราอ่ะโอย เอากระปิ Still, ้ตาหนึ่งครั้งหนึ่งไว้ปะี่น้องเห็นเนาะเอไปเราชาเนาะผู้ทั้งทีมงานเราไปหลายผู้หลายคนอยู่เดี๋ยวทั้งอ้แสีไอ้พี่น้องเห็นแต่เบงเบาเหียดป้าป่อยก็ได้เหรอไม่ฉลองลาไม่ลาท่านมีาาะแต่ว่าทีว่ากันเนาวาจูกันั้ง มันประมาณนี่ประมาณนี้คร่าๆนะครับถ้าว่าถามว่าพอบ่เมแต่นี่ก็ถูกแล้วเนาะพน้อเนาะอืมอืมชาวเอมนะพี่น้องเั้อนนี่น่สิโอเคอ่ะดังดังไฟเนาะอพี่น้องเนาะงอยู่งเนาะแนวทกทเขียวพี่น้องเนาะปสีกฟันเนาะ เฟ็บพ,ยพยีพ่น้องเนาะทั้งไงแล้วกับหอยไว้นี่แล้วพี่น้องเลยเนาะเขาน้าซสร้าปลาเนาะมอนอยู่บนนอนทั้งไงแล้วก็นี่แหละตามนี่แหละพี่น้องเลยเนาะมีสัตว์นแล้วพี่น้องเลยเนาะแล้วก็มีผ้าห่มเนาะ้องครู้าหมอนตะเคิยงพี่หน่อยเนาะ อันนี้เรียกว่าแล้วหรือบ่หรือว่าจังได๋พี่น้องน่าสิเร็วล่ะเนาะอาดกระจงหม่องทางเข้าพี่น้องนี่ทาง้เอ่าๆว่ากสิเสิ้นเด้อพี่น้องเนาะถ้าว่าอมาเราไดว่าสิอมเอาผ้าวัดอมไปซั่นเนาะอือือ่านเลยเนาะโอโหนนพี่นเา อือๆๆนี่ก็ให้ทั้งง่เนาะว่าโฮลมนํากันพี่น้องก็มเิีเพ่นก็เมามายๆพอสมควรเนะนเนะืองเมียเนะบ่อยากให้าเด้นองเด้อว่าั่นเนาะอ่าบ่สอาดอก่ซั่นเนะบงท่อดนันเปนแลว่นสมากมีันนเท่อ ในส่วนเนาะ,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 ะพี่น้องเนาะได้เตีงโตเนาะล้อพี่น้องเลยเนาะด้วยอาณาอํานัยสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเนาะบางทีผู้เสพผู้สาวอาศิมากดีกว่ามีเก่าแล้วก็มีบริษัทพี่น้องเลยเนาะการไล่ความคิดเห็นพี่น้องเนาะกับทางผู้พิทักษ์เอฟซีเพื่อการคอมเมนต์เข้ามาไลาพ่พอสมควรเนาะการดีอกดีใจน้ำที่ให้ความคิดเห็นเนาะด้วยวสนับสนุนและกาแนวทางเนาะที่แตกต่างกันพี่น้องเลยเนาะ อ่าทั้งเนติชมมานำกันแน่พี่น้องเาทั้งบอดซดีอ่าพี่น้องคนกับให้ทั้งบอดซดีแน่เนาะว่าทำเรื่องครอบครัวเราลายเกินไปบุษันพี่น้องเนาะขอโทษขอไผหลายๆเด้อเนาะกับทางเขาอจะคู่เนาะกัถ่ายทำเนาะให้พผมพี่น้องอิซีเบิ้งพี่น้องเนาะบางเทีกับเอาบางเทีเอ้าจับแต่กล้องบ่คือบุหิตเส้นซอยไอ้พี่แน่บุษันเนาะกัมีพี่น้องเนาะกับ่เป็นยังเนาะทางเขากอับฮิตเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะบพรว่ากันพี่น้องเนาะที่ว่าคน อ่าแนะนํากันมาเฮาก็สิได้ปรับปรุงโตพี่น้องเด้อเนาะอ่าโตพี่น้องเด้นาอันนั้นได้บ่ครับเดี๋ยเอ้าบ่ได้เปลี่ยนสาบ่อือพี่น้องเอาาสพี่น้องเนาะ่ายกยืยาวเนาะพอสมควรพี่น้องเนาะงเฮาก็สิดําลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ผิดพลาดประกันได้เนาะขอโทษขอไปพรมพี่น้องอิซีเบิร์สุขูสุขคนพี่น้องเนาะคำบกคำจาได้ทั้งบอดสดีเนาะบ่าวบุญมวลนันทูเนาะขอโทษขอไปพรมพี่น้องอิซีเบิร์สุขูสุขคนเนาะกับกับครอบครัวกับคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่กลมาสุดซอยทางไอ้สวนเนาะทางน้องๆเพิ่นเนาะให้อยู่กินสะดวกสบายเนาะเดินน้องๆสรักมีน้ำลาไปก่อนเนาะสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องไอ้เนาะ